ข้าไม่เคยคิดเลยว่า การเข้าวังหลวงของข้าจะเป็นเพราะการมาถามหาสิ่งที่ข้าโดนพรากไป หากโชคชะตาจะเล่นตลก ข้าก็ขอเป็นคนตลกที่ฉลาดพอจะเล่นกลับ
แม่ของข้าตายตั้งแต่ข้าลืมตาดูโลก หลังจากนั้นพ่อข้าก็แต่งงานใหม่ แม่เลี้ยงข้าไม่ได้เอ็นดูข้าเท่าลูกสาวแท้ๆของนางหรอก
ข้ามักใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือมากมาย แม้จะไม่ใช่สิ่งที่คนหนูบ้านอื่นทำกัน แต่คนหนูบ้านอื่นก็ไม่ได้ต้องพยายามหนีจากแม่เลี้ยงแบบที่ข้าต้องทำ
เป็นผู้หญิงรู้จักเย็บปักถักร้อยก็พอ อย่าอยากทำตัวเท่ากับมูรดเลย มันน่าหัวเราะ
ข้าเพียงอยากรู้เท่าที่ผู้ชายบ้านอื่นได้เรียน ข้าไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านั้น
งั้นก็หวังให้เจ้าตกเป็นเมียครูสอนอักษรเถิด
ลูกสาวขุนนาง แต่ต้องก้มหน้าอยู่ใต้เงาน้องสาว แล้วโชคชะตาก็โยนโอกาสสำคัญมาให้ข้า การคัดเลือกพระสนม
ไทเฮามีราชโองการ